สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump and Truck นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาชมเจ้า Hino Mega นะครับ ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ คันนี้ อ่า วันนี้ อ่า เสี่ยเจ้าของร้านใจดีนะครับ ให้อนุญาตรีวิวรถได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้านวีวีรพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการถ่ายทำนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้จะมาเปรียบเทียบรถสองรุ่นนะครับ ก็คือค่ายของ Hino แล้วก็ Isuzu นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับ อ่า คันนี้ก็จะเป็นเจ้าซีรีส์ห้าร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า นี่ครับ กันชนเขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ นี่ครับ ตีมาแบบนี้ Dear dump and Truck ชอบเลยนะครับ มันสวยดีนะครับ มันดูใหญ่นะครับ ปกติกันชนฮีโน่มันจะเป็นสอง สองต่อนะครับ อันนี้ก็เย็บหมุดนะครับ นี่นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ จะเป็นสองต่อนะครับ อันนี้ก็รอยเย็บ เย็บตัวนี้เลยนะครับนี่ครับ เย็บยาวมาเลยนะครับ ก็ทำให้กันชนมันดูใหญ่นะครับ มันดูเข้ากับหุ่นรถนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรถพ่วงเกษตรนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรหัส เอฟ เอ็ม วัน เอ นะครับ สามร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น High Speed นะครับ นี่ อ่า ยูโรก็จะเป็น ยูโร ที นะครับ ตัวนี้ อ่า แล้วก็จะมีโลโก้ของ อ่า ห้าสิบ ปีฮีโน่นะครับท่านผู้ชมครับ อ่า คันนี้ก็จะเป็นพ่วงแม่ลูกนะครับ ยี่สิบสอง ล้อนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นคอกสูงไปเลยนะครับ ดูครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมช่วงล่างของเจ้า Hino กันนะครับ อ่า นี่ครับช่วงล่างเขาก็จะเป็น สองเพลานะครับท่านผู้ชมครับอ่า แล้วก็จะเป็น หม้อลมนะครับนี่ครับหม้อลม สองเพลาสังเกตนะครับ ตัวนี้มันจะห่อขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเพลาเดียว เพลากลางตรงนี้นะครับ มันจะลงมาแบบนี้นะครับถ้าเป็นเพลาเดียวอันนี้เป็นสองเพลาก็คือมันจะตรงมาแบบนี้นะครับ อ่าลองสังเกตดูนะครับ หรือไม่ก็ ดูจากเพลาข้างนะครับท่านผู้ชมครับเพลาข้างก็คือตัวนี้นะครับ นี่ สังเกตตัวนี้นะครับ เพลาข้าง นะครับ นี่ครับ สังเกตง่ายๆนะครับเทคนิคการดูรถเพลาเดียวกับสองเพลานะครับ อันนี้เป็นสองเพลาแน่นอนนะครับ ถ้าถ้าเพลาเดียวเพลาตามตรงนี้มันจะไม่มี สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับมันจะเป็นแค่แผ่นเหล็ก คุมไว้นะครับอ่า อันนี้คือข้อสังเกตข้อที่สองนะครับข้อที่สามก็ ช่วงล่าง เพลาหลังนะครับ เพลาหลัง อึ๊บเดี๋ยว ผมปีนให้ มุดเข้าไปให้ดูนะครับ นี่นะครับ เพลาที่สามมันนะครับ อ่า อันนี้ก็ มุดไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้ไม้ มุดไปแทนนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ตัวลูกก็สูงมากนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ อ่า ตัวแม่ก็ เป็นกระทะเรเดียนยางเรเดียนนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวลูกก็จะเป็น ยางพันนะครับนี่ นะครับ รถร้านนี้มีอยู่สองพ่วงนะครับ อันนี้ก็ค่ายฮีโน่นะครับ ต่อไปอีกค่ายหนึ่งก็เป็นเจ้า Isuzu นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับนี่ครับ อ่า นี่นะครับ สองคันนี้ผมเคยรีวิวลงช่องไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แต่วันนี้ได้รีวิวทีเดียวสองคันนะครับ ก็จะมาเปรียบเทียบความแตกต่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ประมาณ ปีห้าเจ็ดห้าแปดนะครับประมาณนี้นะครับดูครับ สัญลักษณ์ก็ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับตัวนี้ อ่ากันชนก็ ทำเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับดูครับนี่ กันชน ครับนี่ ก็ดูใหญ่นะครับดูครับ รถ อ่า ตัวนี้ก็ ส่วนตัว Dear dump&truck ก็สาวกนะครับ สาวก Isuzu นะครับ ชอบนะครับ ชอบ นี่นะครับ คันนี้เป็นกระบะเหล็กนะครับ เจ้าฮีโน่เราเป็นกระบะมีเนียมนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะต่างกันหน่อยนะครับ เรื่องน้ำหนัก นะครับ อ่า อ่ะ เจ้า สามหกศูนย์ นะครับ นี่ครับ ข้อดี ของมันก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็น ยกหัวด้วยไฟฟ้านะครับ เจ้าซีรีส์ห้าร้อยยังเป็น เอ่อ ยกด้วยคนนะครับ คนเป็นคนยกดันหัวขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะเป็น อ่า วิกเตอร์ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมช่วงล่างของเจ้า Isuzu กันนะ อ่า สังเกตที่ก็เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ นี้ก็จะเป็นสองเพลานะครับ ข้อแตกต่างของฮีโน่กับ Isuzu นะครับ หม้อลมเขาจะวางคนละแบบนะครับ อ่า ของ Isuzu จะวางหม้อลมไปแนวนอนระนาบกับแกนเพลานะครับ ของฮีโน่จะวาง ลวงยาวออกมานะครับ อ่า เขาเรียกวาง คนละแนวกันนะครับ อันนี้วาง แนวเรียบไปกับแกนเพลานะครับ ส่วนฮีโน่ก็จะวางวางยาวมานะครับ มันก็เลยดูออกมาตรงล้อคู่หน้านะครับ หม้อลม การวางก็ ทิกใครทิกมันนะครับ ชอบแบบไหนก็ ก็ได้หมดนะครับ อ่า ตัวนี้ก็สองเพลานะครับ อ่า นี่ของฮีโน่เรา เขาจะมีโลโก้นะครับ เขียนว่าฮีโน่ ของ Isuzu เราไม่มีนะครับ แต่รุ่นก่อนหน้านี้ไม่เขียนว่า Isuzu นะครับ มันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ของตา Isuzu นะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ไม่มีนะครับ ไม่มี อ่า เป็นระบบ สองเพลาเหมือนกันนะครับ รถ สองเพลาก็ใช้ในงานเกษตรนะครับ งานเกษตรงานบ่อดิน นะครับ ส่วนเพลาเดียวก็ เหมาะสำหรับ พื้นถนนนะครับ แล้วก็ ไม่ไม่นิยมต่อพ่วงสักเท่าไหร่นะครับ ไม่นิยม ถ้าเป็นงานหลังถนนก็นิยมนะครับ แต่ลงบ่อ หรือว่างานเกษตร ไม่นิยมเอาเพลาเดียวมาต่อพ่วงนะครับ มันส่งผลหลายอย่างนะครับ เวลาเข้านาเข้าไร่นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ความรู้นะครับ อ่า ข้อเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างสองค่ายนะครับ ใช้ค่ายไหนก็ดีหมดนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า แต่ส่วนตัว Dear dump&truck เป็นสาวกของ Isuzu นะครับ อ่า เดี๋ยวเรากลับไปดูข้างหน้ากันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ส่วนตัวยังไม่เคยได้ขับ Isuzu นะครับท่านผู้ชมครับ อ่าไม่เคยนะครับ ตัวนี้ยิ่งไม่เคยเลยนะครับ อ่า สามหกศูนย์ ตัวนี้ Dear Dump and Truck ไม่เคยขับ นะครับ อ่า เพราะว่า สมัยตอนที่อยู่กับพ่อพ่อขับฮีโน่นะครับ เป็น ซีรีส์การ์ด เอ็น จี วี นะครับ สองหกศูนย์ นะครับ ลากหางสามเพลา นะครับ ไม่เคยขับรถพ่วงนะครับ นี่ แล้วก็รุ่นนี้ก็ยังไม่เคยขับ นะครับท่านผู้ชมครับ ก็บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่า เป็นสาวก Isuzu นะครับ แต่ว่าไม่เคยขับ Isuzu ขับแต่ฮีโน่นะครับอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ แซด เอฟ นะครับ ผลักซ้ายผลักขวานะครับ จะเรียก แซด เอฟ ก็ได้จะเรียกสองห้องก็ได้นะครับ บางคนก็เรียกเกียร์สองห้องนะครับ ห้องที่หนึ่งมีสี่เกียร์ ห้องที่สองมีสี่เกียร์นะครับ แล้วก็จะเป็นหนึ่งเกียร์พิเศษนะครับ หรือเป็น แซด เอฟ เพราะว่า ตรงเกียร์มันเขียนไว้นะครับ แซด เอฟ นะครับ ก็เป็นเกียร์ผลักนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชมฮีโน่ นะครับ ตัวนี้ Dear dump and truck ก็เคยขับนะครับ แต่ว่าเป็นหัวลากนะครับ ตัวนี้ ซีรีส์ห้าร้อย ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ แซด เอฟ เหมือนกันนะครับ อ่า แต่ข้อเสียของรถก๊าซก็แรงไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อแรงตกก็ตกเลยนะครับ เปลี่ยนเกียร์นี่ปวดมือเลยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ